ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน สวัสดีพี่น้อง ช่องอ้อนอัจฉรา ช่องอัจฉรา channel นะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะมื้อนี้มาอัปเดตแล้วค่ะมื้อนี้มาเบิ่งว่า สิเป็นจังได ฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว2เข็มเรียบร้อย ตั้งแต่มื้อเช้าพี่น้อง เข็มที่2เรียบร้อย พี่อ้อนฉีดไข้ ฉีดปกติของรัฐบาลเนาะค่ะ เข็มแรกก็คือซีโนแวคเข็ม2คือแอสตราเนาะค่ะพี่น้องเมื่ออาการมามันเป็นยังไง ส่วนแรกๆเลย เข็มแรกของพี่อ้อนน่ะบ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังเลยบ่มีอาการอีหยังที่เขาว่า เพราะว่าก่อนไปฉีดต้องทำร่างกายให้แข็งแรงเนาะค่ะ หลังฉีดก็เฮ็ดตามที่เพิ่นสั่งทุกอย่างทุกแนว อันนี้เข็มที่2ค่ะ มาติดตามได้ ว่าจะเป็นยังไงวันนี้ฉีดตั้งแต่เที่ยงค่ะ ตอนนี้4 โมงเย็นแล้วก็ไม่เป็นอะไร ถามว่าครั่นเนื้อครั่นตัวไหม ก็มีเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เอกสารนี้เนาะค่ะ พี่น้อง เข็มที่2ฉีดไข้เนาะค่ะ อยู่ที่บ้านน้ำค้อง ก็คือฉีดของรัฐบาลปกติเนี่ยค่ะ พี่น้อง ค่ะพี่น้องมื้อนี้ไลฟ์สดกลุ่มเปิดเนาะค่ะ มาฮอด บ้านพักเสียงวิหคค่ะ เบิ่ง พื้นที่ปรับสภาพ ปรับสภาพจาก ขี้ตมพี่น้องลาดหมดแหละ เห็นบ่ลาดหมดแหละ บางคนก็ติดตามทาง ศิลปินเสียงวิหคทุกคนเนาะค่ะเพิ่นก็เอาลงช่องแม่พี่น้องนี่ จะเสร็จหมดแล้วจะเสร็จหมดแล้ววันนี้ ค่ะย้อนมาถึงก็คือมื้อนี้กลุ่มเปิดพี่น้องกลุ่ม ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ หน้าห้องพัก หน้าห้องพักพี่อ่อนเนาะค่ะมีห้องพักพี่อ่อนมีทางฟังทางนี้ทางเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็ห้องแรกเนาะค่ะ ห้องแรก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เห็นตะมุมก็ได้ค่ะมุมสวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ใด
สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้อันบ้านใหม่เพิ่นเนาะค่ะสิขึ้นบ้านใหม่ ไอออดบุญจรินเนาะค่ะ พี่น้อง
นี่บ้านของตัวเองสักที่
ดีใจน้ำเพิ่นแห้งอีหลีเด้อค่ะนี่
ง่ายก็จะหรอ
<laughs> แน่ใจปะค่ะวันที่นี่แน่ใจไป เอาไปซื้อปะ
ขึ้นมาจะบ่มีไผมาจองไว้ก่อน
เอาไปซื้อปะค่ะ
หมายเลขหนึ่งผู้นี้
ได้ค่ะ หมายเลขหนึ่งเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ <laughs> เพิ่นขึ้นบ้านใหม่นะคะวันนี้ นี่ห้องพี่ออดค่ะห้องพี่ออดอยู่อันแรกห้องพี่ออดที่สองค่ะ ก็จะบ่ต้องได้ย่างไปหากันไกลๆเนาะค่ะ เวลาคือหอดกันเนี่ย
เวลาจะมาเป็นคนบอกครับ
แม่นกับเคาะเคาะข้างๆ <laughs> กัน เพิ่นแน่ใจแล้วเนาะค่ะนี่เนาะนี่เพิ่นก็เลยกวาดเรียบร้อยแล้วสะอาดสะอาด สวัสดีค่ะ
ได้แอปงาม
นั่น มาฮอดในครัวค่ะ เริ่มจะมีเรื่องกับแม่ครัวพี่น้อง ย่างมาซื่อๆนี่เอา
หาเลี้ยง
หาเลี้ยงน่ะนะ มื้อนี้เพิ่นกำลังทำกับข้าวนะคะ แม่ครัวเฮาก็มีอยู่300กว่าชีวิต แม่ครัวเสียงวิหคเนาะค่ะ
300-400ก็ชีวิต
300-400กว่าชีวิตพี่น้องนี่ โดนๆเข้าครัวค่ะ พอพี่อ้อนกินข้าวบ่ค่อยแซ่บอ้วนเอาอ้วนเอา
จะมาปวดว่านี่นะ
กับข้าวแซ่บหลายอีหลีจักไปเฮ็ดจั่งใดดอก
เนี่ยจ้ะ
นี่ค่ะ อาหารเย็นวันนี้ บ่แม่นอาหารเย็นดอกเฮ็ดร้อนอยู่
อาหารเย็นวันนี้มินิหมู
เฮ็ดร้อนอยู่บ่เย็นเด้เนาะอันนี้แม่พูนค่ะ อันนี้แม่หอยค่ะ อันนี้คุณแม่
แม่จิต
แม่จิตค่ะ นี่ค่ะ แม่ครัวสามสาวค่ะพี่น้อง
ลาบหมูได้มาแรงมาเด้อ
เนี่ยลาบหมูค่ะ
มาหัวมาแห้งมารวมแรงน้ำกัน
เพิ่นเอิ้นมาเด้อนี่อันเพิ่นเอิ้นซื่อๆแล้วค่ะอย่ามามันหลายอันซั่ว3,000กว่าคนมาจั่งซี้ก็สิมันบ่พอแม่ค่ะเอิ้นซื่อๆแม่ครัวเราก็เอิ้นมาเด้อมาเด้อซื่อๆ
มาได้อีหลีนะ
อันนี้ ส่วนละมาอีหลีซั่นเด้น่ะมา10รถคัน10รถ10ล้อสิเป็นจั่งใดซั่นเด้
อะไรกับมา แต่ว่าเจ้าโควิดมานะ
ลาบหมูเฮามันบ่พี่หอยนี่
มินิต้อง
บ่ธรรมดาเด้มึงแต่หนังโลดเอาอีหลีนี่ล่ะครัว สะอาดพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้ครัวสะอาดสะอาด ย่างเข้ามาปกติสิเห็นแต่อั่น
ย้อน
<laughs> ภาพ สะอาดสะอาดเนี่ยเอ้า <laughs> อันก็จักว่าเป็นหยังกับผู้อื่นเขามาก็บ่ได้หาเรื่องเด้พอพี่อ้อนย่างเข้ามาแม่ครัวหาเรื่องโลดแม่ค่ะพี่น้อง หาลางเทื่อหิวข้าวก็สิได้ไปยืนถ่ายอยู่พุ่นค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าชุดใส่บ่ได้แล้วซั่นเด้ อันนั้นก็แม่
เดี๋ยวผมจะได้เอากุญแจมาสิเคยเอาไป
อันนี้แม่ครัวใหญ่ค่ะในครัว แม่ครัวใหญ่เฮาอันนี้แม่ครัวใหญ่ <laughs> ค่ะ เอากุญแจไว้ให้ก็ได้ค่ะสิใส่ชุด อันเฮ็ดครัวแล้วก็สิไปใส่ชุดขึ้นเวทีแม่นบ่ค่ะมื้อแลง เทิงหอยเทิงพูนเทิงจิตนี่แหละเนาะค่ะเนาะสามสาว <laughs> อย่าท่าอย่าถิ่มอันนั้นไว้เด้อันนี้
บ่กล้าบอกใครเหมือนเราได้ใจแล้ว บอกว่าหลุดน้องคนนี้เรื่องเลย
เนี่ยเห็นบ่ค่ะพี่น้อง แม่หัวหน้านกเนี่ยค่ะหัวหน้านกบอกจังไดแม่ก็บอกจั่งซั้นล่ะค่ะพี่น้อง สิธรรมดาบ่คะเนี่ย ถามเขาว่าใส่เสื้อเบอร์ใดค่ะอยากใส่คือเขาเห็นบ่ค่ะ อยากใส่
เพื่อนกับบ่
ว่ามันเศร้าเว้าแล้ว
ทั้งนำเฮ็ด บ่ได้ด้วยยูทูบเบอร์ใหญ่เขาสิแบบว่าทุกรูขุมขนจ้ะ
เจ้าบ่ได้นี่หันได้เฮ็ดหรอ
มาถ้าได้ย่างเข้ามาแล้วมามีเรื่องโลดด้วย เพิ่น
ยังบอกเลย
เพิ่นนั่งหั่นอันนี้ค่ะหั่นเสร็จแล้วไปถามเขาค่ะเพิ่นจะใส่เสื้อเบอร์ใดจังซี่แหมค่ะเพิ่นอยากใส่เบอร์ S คือเขาแหม
บ่
นี่ค่ะ
เพิ่นก็บ่อยากได้
แม่ครัวสาวของเฮาครับ
เอ๊ะเดี๋ยวเนาะ
มาสร้างความปั่นป่วนเล็กน้อยค่ะ เด้อค่ะแม่ครัวได้แล้วส่ำนี้ขอบคุณขอบคุณแม่หอยขอบคุณ
ไป ก้อยหมูไปแล้ว
เอาติโอ้ย เออแต่ไปพร้อมกันติค่ะอันสั่นไปขึ้นโค้งคิวกันเด้อค่ะอันแม่พูนแม่จิตแล้วก็นะคะมาหาเรื่องส่ำนี้ล่ะค่ะก็บ่ได้มีสาลาหยังคือบ้านคือเมืองเขาดอก ฮะจ้า
คือว่าไปหมองมันแล้วด้วยแล้วไปถึงห้องคิว
ไปขึ้นโค้งคิวจะบาทก่อนค่ะสิมาเบิ่งว่าหมูแล้วไปสันเดส่ำนี้ล่ะค่ะการหาเรื่องของพี่อ่อน แล้วก็หลังจากที่ไปอนอัวคั่วมาแล้วพี่น้องมาเอาเสื้อ อันนี้เสื้อวงเนาะค่ะได้เฉพาะ ทีมงานศิลปินเสียงวิหคเนาะค่ะนี่เสื้อดอนซองเนี่ยค่ะบนไฟจักหน่อยนี่ค่ะ สีแดง บางคนอาจจะเห็นแล้วว่า มันเป็นทรงแบบไหน นะคะ นี่ ค่ะมันเป็นอย่างนี้นี่ค่ะสำหรับศิลปินเสียงวิหคนะคะพี่น้องนี่ข้างหลังอันนี้ห้องพี่อ้อนพี่อ้อนจะใส่เบอร์หน่อยจังหน่อยค่ะ 31 แน่ใจ 31ป่ะค่ะนี่ค่ะจะได้เฉพาะศิลปินเสียงวิหคนะคะซ้อมหรือว่าอนาคตไม่แน่ว่า FC จะหัวหน้าจะทำออกมาแบบไหนอันนี้ก็คือเสื้อศิลปิน เสียงวิหคนะคะพี่น้องถ้ากลับหัวปะ ใช่ไหมคะ ถ้าเห็นใส่ก็คือเป็นศิลปินหรือทีมงานเสียงวิหคนะคะเนี่ยค่ะประมาณนี้อัปเดตให้ดูนะคะ